Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมีนในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า Energy ชาวมีนเป็นอย่างไรในช่วงนี้ The Emperor The High Priestess Two of Wands Queen of Cups Six of Swords มีการอยากตัดสินใจที่อยากที่จะ move on จากใครบางคนหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ มีในเรื่องของการที่จะต้องห่างไกลกันนะคะ อืม คือเนี่ยคุณอาจจะกำลังคิดสองจิตสองใจอยู่ก็ได้นะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วย ความมีอีโก้ในความสัมพันธ์นะคะ คือเหมือนกับอีกคนหนึ่งก็พยายามที่จะเอาใจใส่เข้าอกเข้าใจเนาะ แต่อีกคนหนึ่งอาจจะดูเฉยๆนิ่งๆ ดูมีอีโก้นะคะ แล้วทีนี้ก็ทำให้เรารู้สึกถึงความหวั่นไหว ความอ่อนไหวอะไรแบบนี้ หรือว่าน้อยอกน้อยใจนะคะ ว่าเขาไม่สนใจเราหรือเขารักเราไหม เรารักเขาข้างเดียวหรือเปล่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีความลับอะไรซ่อนอยู่ไหม ต่างๆนานาก็คิดไปเนาะ อืม เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเดินออกมานะคะ หรือว่าความห่างไกลทำให้เราน้อยใจกันเป็นต้น นี่ก็คือใน Energy ของชาวมีน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า Energy เขาคนนั้นเป็นอย่างไร เขาคนนั้น Four of Swords ดูช่วงนี้จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ มีความเครียดคิดมากวิตกกังวล ปัญหาถาโถมหลายๆอย่างนะคะ อืม แต่เขาก็ยังอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และในด้านอื่นๆแหละ ช่วงนี้อาจจะเห็นว่าเขามีลักษณะเหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะ เขามีลักษณะที่ว่าอาจจะมีโลกส่วนตัวของเขาอยู่นิ่งเงียบ อยู่ในช่วงของการเยียวยาพักฟื้นนะคะ รักษาเยียวยาตัวเอง รักษาเรื่องของสุขภาพต่างๆอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรล่ะ คนเก่าๆ คนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะ หรือความสัมพันธ์มัน มีแค่สถานะของความเป็นเพื่อนหรือถูกลดสถานะอะไร ลงไปนะคะทำให้ความรู้สึกของเขาก็รู้สึกเศร้าหมอง เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินที่จะต้องจัดการ ซึ่งเขา ต้องการที่จะจัดการมันให้ได้นะคะ ถ้าจัดการมันได้แล้วเนี่ย เขาน่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ ที่จะ มีการติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องต่างๆ เขามี energy ของการสืบส่องอยู่ นะคะ แต่ก็นั่นแหละ ดูเหมือนว่าเขาก็จะโฟกัสในเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษ เอาละนี่ก็คือใน energy เขาคนนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรสำหรับมีน Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกร มีความรู้สึกว่า มันดูนิ่งนะ ดูแบบเหมือนไม่ค่อยมีอะไร take action ปฏิกิริยาเคลื่อนไหว ต่างๆจากเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้ ดูเหมือนว่า เริ่มต้นมาด้วยดีพอสมควรนะคะ แต่ก็อาจจะ คือก็มีความรักอยู่ณที่นี้แหละ แต่ว่าอาจจะมีคนรู้สึก ว่า เอ๊ะ เป็นการรักครั้งเดียวหรือไม่อะไรแบบนั้นเนาะ Nine of Pentacles ในลักษณะที่ว่าชาวมีนอาจจะ รู้สึกว่า บางครั้ง เราอยู่คนเดียวเราก็อาจจะ รู้สึก มันก็อาจจะรู้สึกเหงา แต่มันอาจจะไม่เท่าสองคนอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ Page of Cups ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มันก็มีการพูดคุยกันแหละนะคะ อ่ามันก็มีการเริ่มต้นที่พูดคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์ดูเหมือน โอเค ถามว่ามีความจริงใจไหม ก็มีความจริงใจอยู่นะคะ แล้วก็ดูแลกันประคับประคองไป แต่บางทีมันก็มีปัญหาเรื่องของอะไรล่ะ เรื่องเพื่อน เรื่องคนเก่าๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะแบบเคยห่างหายแล้วก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อืม ก็มีคนที่รักและดูแลเอาใจใส่อยู่ณที่นี้นะคะ พยายาม ก็เหมือนกับพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจต่างๆ คุณน่าจะอยู่ในช่วงของการที่ ใช้เรื่องของการงานกิจกรรมต่างๆเข้ามา ลบ เลือนความรู้สึกเหงาอ้างว้างในหัวใจนะ พยายามที่จะโฟกัสกับสิ่งอื่นๆอะไรแบบนี้ อ๋อ บางทีคุณอาจจะคิดว่าตัวเขาเองยังมี passion กับคุณอยู่ไหม เขาไปเริ่มต้นกับคนอื่นหรือเปล่า มันก็เกิดความสงสัยต่างๆ Judgment ก็เลยมีความรู้สึกอยากจะตัดสินใจว่าเราควรจะให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหรือไม่ หรืออยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป ในที่สุดเนี่ยนะคะ อาจจะคิดตัดสินใจได้ว่า <coughs> เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การวนเวียนกลับมาเนาะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงข้องเกี่ยวกับเรื่องราวของคนเก่าคนใหม่อยู่เสมอเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็เหมือนกับต้องพยายามต่อไปนะคะ จากการที่ว่าโอเคอยากจะถอยห่างหรืออะไรก็ตาม แต่มันก็คือการถอยเพื่อเอ่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ จะมีการพยายามในความสัมพันธ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ก็เป็นช่วงที่ แต่คุณก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของการงาน การเรียนอะไรด้วยนะคะ เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้อความในใจ จากเขาคนนั้นที่มีต่อมีนเขาอยากบอกอะไร I just feel so unclear so I don't know how what to do เขาอาจจะรู้สึกถึงว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ มันรู้สึกตื้อๆ I think I see you everywhere เขาน่าจะแบบเหมือนคอยดูคุณน่ะ ก็จับตาดูคุณหรือว่าแบบเหมือนอ่าส่องคุณนะคะ หรือว่าเวลาไม่เห็นน่ะ เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณ Please forgive me for being immature เขามีหนึ่งอย่างที่อยากที่จะขอโทษนะคะ อืม อยากให้คุณให้อภัยเขา ว่าบางครั้งที่เขาทำอะไรเหมือนกับไม่เป็นผู้ใหญ่พอหรือไม่มีวุฒิภาวะพอ I love you more than you realize มีสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าเขารักคุณมากกว่าที่คุณรู้ I just don't want to be a loser in front of you เขาไม่อยากเป็น loser ต่อหน้าคุณนะ หรือผู้แพ้ เขาไม่อยากที่จะเป็นผู้แพ้ต่อหน้าคุณ ต่อไปนะคะ เราไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาคืออะไร ความลับที่อยู่ในใจของเขา ที่ชาวมีนไม่เคยรู้มาก่อน ฉันไม่กล้าที่จะติดต่อหาเธอ ฉันมีบางอย่าง ที่ซ่อนไว้ ฉันอยากจะถอนคำพูดบางคำที่เคยพูดไม่ดีกับเธอ บางครั้งฉันก็คิดว่า เราอาจจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไป ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวด และนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกเสียใจเช่นกัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรักให้กับชาวมีน ว่าในเส้นทางนี้ต้องผ่านอะไรกันมาบ้างเนาะ meaningless life การห่างกัน มันก็อาจจะทำให้รู้ว่าชีวิตช่างไร้ความหมาย สองคนนี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนซึ่งกันและกันนะคะ การสะท้อนเรื่องของอะไรล่ะ อารมณ์ความรู้สึก พฤติกรรม การกระทำต่างๆเนาะ แสดงว่าจะต้องมีคนหลบซ่อนตัวอยู่นะคะ พยายามที่จะแบบหลบลี้หนีหน้าหายซ่อนตัวไม่ใช่อะไรหรอก มีความรู้สึกว่าเออ ฉันอยู่นิ่งเงียบเพื่อความปลอดภัยจะดีกว่า โดยเฉพาะคนที่เป็นมัสคิลีนนะคะ คนที่เป็นผู้ชายหรือมีพลังงานของความเป็นผู้ชายอยู่ อืม แล้วก็มันช่างรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้าง แล้วก็คิดถึงในช่วงเวลาที่มีการนิ่งเงียบหายกันไป แล้วลักษณะความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ลักษณะความสัมพันธ์นี้นะคะ forgive and forget น่าจะมีในเรื่องของการที่จะให้อภัยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ แต่มันมีช่วงที่ต้องจากลานะ จากลาห่างหายอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่บางทีก็ทำไปในลักษณะเหมือนกับว่าเป็นการลงโทษซะมากกว่าเนาะ เงียบหายหรือแบบบอกเลิกเพื่อที่จะลงโทษอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้นะคะ เรื่องทั้งหมดมาเพื่อสอนเนาะ สอนในเรื่องของอะไรล่ะ การพัฒนาตัวตน การพัฒนาในเรื่องของ mindset จิตวิญญาณต่างๆ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของวุฒิภาวะนะคะ การไม่เป็นผู้ใหญ่พอในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ คำแนะนำจาก Angel คืออะไร Wedding Deception Retreat to Love Very soon อืม <coughs> มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอะไรที่อาจจะมีการปกปิดปิดบังเป็นความลับนะคะ มีคนที่มีเรื่องราวที่ต้องปกปิดอะ มีเรื่องราวที่ปกปิดปิดบังเป็นความลับเนาะ ความสัมพันธ์อาจจะต้องอยู่ในช่วงระหว่างของการเยียวยานะคะ แต่ก็มันก็เหมือนเป็น true love นะ เป็นความรักแท้ที่เกิดขึ้น เรื่องของการแต่งงานอาจจะเข้ามามีปัญหาได้นะคะ ในสถานการณ์นี้เนาะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ข้อคิดที่จะให้กับชาวมีนกัน Stop overthinking คิดมากหรือเปล่าคะในช่วงนี้นะคะ บอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมายเนาะ ช่วงนี้น่าจะเป็นเวลาที่ยังไม่ใช่หรือเวลาที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงเชื่อในเวลานะคะ ในช่วงชีวิตของคนเรา ถ้าตอนนี้มันเป็นเวลาที่ไม่ใช่เวลาที่ไม่เหมาะสมก็คงจะต้องปล่อยวางนะคะ เปลี่ยนโฟกัส ช่วงนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกเศร้าเครียด อะไรล่ะ สับสนวุ่นวายใจมากมายเลยไม่รู้จะทำอะไรให้เปลี่ยนโฟกัสทันทีนะคะ ไปทำงานหรือว่าไปหากิจกรรมต่างๆทำท่องเที่ยวอะไรก็ได้ให้มีความรู้สึกเปลี่ยน energy ของตัวเองนะคะ อย่าไปอยู่ในความวุ่นวายสับสน ความเศร้า ความทุกข์ ความเครียดนะ เพราะว่ามันจะไปดึงดูดกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือในเรื่องราวของชาวมีนนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ แล้วก็คำแนะนำจากไพ่เฉพาะสำหรับคุณ และเรามีคอร์สกดแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณด้วยเช่นกัน รวมถึงคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะหารายได้เสริมนะคะ หรือว่าเพื่อที่จะไว้เปิดไพ่ดูดวงให้กับตัวเอง หรือว่าดูอารมณ์ความรู้สึกของใครคนนั้นก็ได้เช่นกัน อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ ในตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีประสบความสำเร็จในทุกด้าน แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ